สวัสดีครับผมเด็กชาย phasin Charoenrit เลขที่ยี่สิบเอ็ดชั้นม สองทับสามครับ วันนี้ผมมาอธิบายเรื่อง future form นะครับ will นะครับ โครงสร้างของมันจะเป็น subject บวก will บวก infinitive นะครับ การทำนายโดยอาศัยความเห็นหรือความรู้สึกของเรานะครับ รู้สึกส่วนตัว ไปตัวอย่างประโยคเช่นนะครับ I think it will rain tomorrow ฉันคิดว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก ตัวบ่งชี้นะครับ คือคำว่า tomorrow อันที่สองครับ โดยทันทีนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ The phone is ringing นะครับ ตัวบ่งชี้ the phone is ringing มาต่อกันเลยครับ ข้อเสนอนะครับ หรือว่า offer ตัวอย่างนะครับ I will help you with your homework นะครับ ฉันจะช่วยการบ้านเธอเอง มาต่อกันเลยนะครับ Promise สัญญา I will always love you ฉันจะรักเธอตลอดไป นี่คือตัวอย่างประโยคนะครับ ต่อมาเป็นประโยคขอร้องนะครับ ตัวอย่างประโยคเป็น Will you open the door please? ช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหม ต่อมาเป็น be going to โครงสร้างคือ is am are บวก going to นะครับ อันแรกเป็นการทำนายโดยสิ่งที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น He is going to fall. เขากำลังจะล้มแล้วนะครับ นี่เป็นตัวอย่างประโยค ต่อมาเป็นเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างแต่ยังไม่ได้จัดเตรียม ตัวอย่างประโยคเช่น I'm going to start a new book tomorrow. ฉันตั้งใจว่าจะเริ่มอ่านหนังสือพรุ่งนี้ครับ ต่อมาเป็นวางแผนที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในอนาคตที่ใกล้นี้นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I'm going to see a movie tonight. แปลว่า คืนนี้ฉันวางแผนจะไปดูหนังครับ ต่อมาเป็น present continuous นะครับ โครงสร้างของมันคือ subject บวก is am are บวก verb ing อันนี้เป็นการจัดเตรียมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I am getting ready นะครับ ฉันกำลังเตรียมตัว อันสุดท้ายนะครับ present simple นะครับ sub เอ้ยโครงสร้างเป็น subject บวก verb หนึ่งนะครับ do does เอออันนี้เป็นกิจกรรมในอนาคตตามตารางเวลาหรือโปรแกรมที่กำหนดนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น School start next Monday นะครับ โรงเรียนจะเปิดวันจันทร์หน้าครับ จบนะครับขอบคุณครับ